โอ้
ไม่ได้ ปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวมังกรเงียเหงา
เอ้าแก๊กแก๊ก combo ก็สวยสิครับ แก๊ก combo ก็สวย
แต่ตัวรวด คิดดูดิ เนี่ย auto lock เนี่ยทำกูตาย
อู้อู้
ทำเกือบตาย
อู้ อู้ triple kill อู้ อู้
slow อะ
อู้
โอ้โหล้าน
อู้
ช็อต
ว่าอู้
ว้าว
อู้ว้าว
ลาดช็อต ว่าคือลาดช็อต
<laughs> โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับทองนะครับ อ่า อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็มา rank Plat นะครับ ตอนนี้ผม Plat หนึ่งแล้ว ทอง Plat อะไร Plat อะไรวะ
เออรู้สึกจะแพทสามนะไม่ขึ้นเลย ไม่ <laughs> ได้เล่นนะ
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> แซดโอเคนะ วันนี้ผมก็มาตำแหน่ง mage นะ แล้วทองก็ฟาร์มนะ ไม่รู้จะฟาร์มเกิดหรือเปล่านะ
ใช่เมื่อเมื่อคืนนี้นั่งนั่งเล่นตอนแบบเที่ยงคืนฟอร์มตก
<laughs> เบรอ ฝั่งตรงข้าม อืม
เจอน้องบัสไป
อืม มีบัตที่น่ากลัวกับหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มัน
เออแต่ carry สองตัวว่ะเฮ้ย
มัน carry สองเหรอ What? อ๋อไม่นะ แอลลี่ทำอะไร
ต้องการกล่องอีกหนึ่ง
แอลลี่
ชิ้น
แอลลี่กลับไปเลนสิ
ไม่ได้
แอลลี่ แอลลี่จ๋า
เอ้ย
แอลลี่ครับ
ให้ให้มันช่วยกันก่อนก็ได้ ช่วยช่วยกัน
อือ แหละ
เอ้ยแกรก
ไม่
โอ้ยมาหลอดมาอ้าว
ได้ปะได้ปะได้ปะ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย โอ้
เออ
อ่ะลุมนะลุมนะ
เมื่อกี้นี้ลายเด้งเฉยเลย
อ๋อลดความละเอียด โอ้จี้สัตว์คุณผู้ชมดูความแหลกนี่สิครับ
ใช่ผมก็แหลกเหมือนกัน
ก็พอถูไถ
อ๋อ ใช้เน็ตบนบ้านว้าว แล้วตอนนี้มันนั่งอยู่บนบ้าน
โอ้
แล้วแล้วตัวปล่อยเน็ตไว้ด้านด้านล่าง
โอ้ไม่นะยอน
สุดยอด
บรไม่นะยอนยอนกำลังโดนลาวิล อัดตูด โอ้โคตรแหลกเลย อะไรวะเนี่ย
เลยอะ
skill ว่าวจัดจัด
ขอดูเน็ตแป๊บนึง เออโอเคขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะครับพูดถึงเดี๋ยวผมกลับมา
พอ
โอเคลื่นกว่าเดิม แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่นะ พี่ทองสเปคเครื่องแรงสุดยอด อู้บัตเตอร์ฟลาย เอ้าเอ้า
เนยเนยเนย
เอ้าไม่สวยแล้ว เห็นแล้ว
เออ
ลุมลิโป้ลิโป้
ดิโป้ไม่ไม่
ไม่ไหวมาก
กลับก่อนกลับ
ไม่ไหวมาก
ไปเอาบัตรดีกว่า บัตรน่าสนใจกว่า
เอาแวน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 
โอ้โหมันมันฉลาดมากมันหนี
ได้ป่ะ
ตรงทิศ
อะไรเนี่ย skill delay skill delay จะจัดเลย
เหรอ ก่อนเราให้อ่านเครื่องกู <laughs>
ยิง <laughs> เบรอกดยิง กดยิงไปแล้วประมาณสองวิถึงจะยิงเอาไว้ให้ตายเถอะ โอ้แก๊กว้าวอ่ะโอ้โอ้
ว่าบัตรมันตีมังกรหรือเปล่าใช่
โอ้ แหลกแหลกแหลก เมื่อวานไม่แหลกขนาดนี้นะ
วันนี้ลื่นไหล
อันติมาแล้ว
เป็นตอนเช้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ตายเถอะให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
โอ้โห ปลาดาวกระจาย
อ่าเอือ โอ้ Jesus แหลกโคตรๆเลยบัตรออกแทงวะ
Look at me. I'm in charge now.
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
จังหวะนี้แกลกตาย
อะไรครับเนี่ย โอ้โหโคตรแหลกเลย
เอ้ย skill ไม่ไป
เข้าทีมไฟนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรแหลก โอ้ skill ว้าวเยี่ยม
จริง มันไปตีมังกรดีกว่า
อู้ Jesus มาหลอก jump scare ยอดมันทำอะไรของมัน
รอหลอดดูดีๆก่อนเนี่ย
อู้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 
เอ้ยออกของชิ้นแรกเองวะ
ฮะ
ผมเพิ่งออกของชิ้นแรกเองวะ
บร
น่าเศร้า อืมสู้ไปกันนะกูไปเอาบัตเตอร์ฟลายข้างล่าง
มาดีลาวิว เย่ เย่ บนเยอะจัดๆเลย
อ้าวบัตเตอร์ฟลาย
โอ้โห อันติเยี่ยมเลย คือพอมันแหลกแล้วแบบมันเล็งอัตโนมัติเนี่ยมันเล็งฝั่งตรงข้ามกับฮีโร่
ก่อนตายกูขอ
What happened there
บัตรอีกตัวแล้วกัน
แจกว่ะ เศร้า
เออดิ ก็นึกว่าทีมไฟตรงนั้นเขายังอยู่กันสุดท้ายอ้าว รอดมาเฉยเลย
เออ
ไปไปปั่นไอ้นี่ไปปั่นบัตเตอร์ฟลาย
บร เลนล่างนี่เป็นเลนเลนที่สงบมาก
เดี๋ยวดูเฝ้ามาก่อนให้หน่อยเดี๋ยวจะไปติดมังกร
โอ้
ไม่ได้ ปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวมังกรเงา
เอ้าเอ้าแก๊กแก๊ก combo ก็สวยสิครับ แก๊ก combo ก็สวยสิครับ
ไม่แต่ ยังดัก
อะไรเนี่ย
โอ้
เล็งอัตโน
ต่อย
ระบบเล็งอัตโนมัตินี่มันเอ๋อจริงๆเลย
โคตร เออใช่ไหมเกลียดมากเลยระบบเล็งอัตโนมัติอะมันทำกูตายหลายรอบอะ
เออ <laughs>
เล่นผีอะ
เย่ เอาแวนแวนแวน ดึงมาเลยแกรก เอาสวย
เอ้ยบัสมัน
ออกสู่สกอร์ทำไมวะเนี่ยตัวมันเออก็มีดูเลือดแหละ ก็ออกออกก็ดีแล้ว
บัสมันเอาบัฟไปไม่ได้ว่าไม่ได้เอาไปโอเค
เอ้าตายนะครับนั่น
เอา
ตายไปดี โหขนาดแหลกขนาดนี้ยังได้คิวบอกเลย โหดเกิน
เออลองเอ้ยบัสมาบัสมาบัสมา
โอ้จี
แบบเมื่อคืนเมื่อคืนเนี้ยกูเจอแต่แบบ ไอ้ carry มันไม่ยอมดันป้อมสามตัวรวด คิดดูดิ เนี่ย auto lock เนี่ยทำกูตาย
อู้อู้
ทำเกือบตาย
อู้ อู้ triple kill อู้ อู้
slow อะ
อู้
โอ้โหล้าน
อู้
ช็อต
ว่าอู้
ว้าว
อู้ว้าว
ลาดช็อต ว้าคือลาดช็อต
<laughs>
<laughs> โอ้ my god
โอ้ย Jesus
ลาดพวกกูหมดเลย
เขาเรียกว่าเข้า teamfight โห โหไม่กล้าได้ป่าวะ
ชาวบ้านคุณเรียกลาด
Yeah yeah
เออ
สวยจัดเลยวะ
เออไปเบบับเด็กเอฟ้าฟ้าเลย
<laughs> ตังนำเพื่อนเลยตังห้าพันนะ อะไรวะเนี่ย นี่
Strike for the call เลย เอาหายไป เอาหายไปกันหมด หายไปกันหมดว้าว
What happened? I can't see anything.
<laughs> ทีมหาย
โอ้ไม่นะเพื่อน
ทีมหายไปหมดเลย
ไม่นะอย่าชัตดาวน์เรานะอ้อตาย โอ้แวนมันรวยเลย <laughs> แวน shutdown แวนมันรวยเลย
เออ
โห triple เลยว่ะ
Look at me. I'm in charge now.
I am charge now. โอ้ขนาดเดินออกจากป้อมยังแหลกเลย
เอา
โอ้ ติดกำแพง เก็บ
แหวนเกิดแล้วเนี่ย
วอร์ด อ๋อ
ป่าทำไมกากจังว่าตาเนี้ย โอเค
<laughs> อ๋อเดินโคตรแหลกเลย skill งี้ได้ไหมวะแง่ โอ้
You have defeated an enemy.
โอ้
ระวังปัดดัก ไม่บัตรมันอยู่นี่
Shut down.
Yeah shut down. โอ้เดินไม่ไปให้ตายเลย
โอ้ยได้คีโวย
Yeah สวย
แกลกดึงมาดิ
<laughs>
ดึงมาดิ ดึงไม่โดน
เราเปิดให้เองเพื่อน
สุดยอด
ตีป้อมตีป้อม
ระวังบัตรมันเข้าแล้ว
โอ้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 บัตรบัตรอือหืออือหือ อืมอืม
อืมหื
อื
มจะตายอีกแล้ว
มแหลก แหลกโคตรโคตรเลย แหลกโคตรโคตรเลย โอ้ โห
รอ
แย่ว่ะ
เนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ย ลาวิวลาวิวมันเอาบนแล้ว
สักพักเดี๋ยว เดี๋ยวรอเปิด super power
Jesus
เออเอาคลิป ไปเอาคลิปดีกว่าโอ้แหลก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  เฮ้ยทำไมวันนี้เน็ต
<laughs> เป็นกันทั่วหน้า
ดีจังวะ
เป็นกันทั่วหน้า โอ้ Jesus โอ้ no
โอ้ยขโมยไม่ทันอ่ะโอ้โห้
โอ แย่ว่ะป่ากากว่ะ <laughs>
Minions in Dragon Lane.
Yeah mid lane นะ
โอ้ยไม่มีบัฟไม่มีอะไรเลยไม่เกิดเลย
โอ้มาหลอกมาเลย มาเลยมาหลอก
จะตาย
แก๊กนี่มันดึงไม่เดินจริงๆโอ
โอ้ยโดนลูบูมาอีก
้ รีบโห
ขอบคุณครับ
skill ไม่ออก กด skill แล้วไม่ไป โอ้แหลกโคตรๆเลย
ทำไมแกล็กเราจึง ไม่โหด เท่าไหร่เลย
อ้าวอ้าว อ้าวมาหลอก อะไร <laughs> อะไรวะนะ ว่าจะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
<laughs> เบรอ เออ เอา dark เปล่า dark เปล่า
เออดาร์กดาร์ก
แอลลี่มันกลับบ้านทำไม
ฉี่ดูดเลือด
อ๋อก็ไปกันปอ
I'm in charge
ดูดเลือดจุ๊บๆเลย ตึ๊ด
หงอยหงอยหงอย ไหลเป็นน้ำเฮ้ยเฮ้ยบัตบัต
ๆอ่ะนะมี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 คนมาดูด้วยโอ้โห
<laughs> มีคนมาสองมีคนมาสอง ถอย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 
เอลิ เออถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ยอนมันห้าวอะยอนมันห้าวจังวะ เข้าถิ่นศัตรูเลยนะถอยเลย
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้เดินเดินเองแล้วเนี่ย
เจอ carry อย่างนี้บ่อยมากเลยเมื่อคืนเนี่ยนั่งนั่งเล่นไปก็แบบอื้อหือ carry ฝั่งตรงข้ามก็ตีป้อมกูเอา สยับ carry ฝั่งกูนี่แบบ
ห้าวจัด
หายไปเลยเหมือนไม่มีอยู่ แบบโอ้โหแล้วมันห้าวมากใช่
โอ้จี โอ้ skill อะไรวะเนี่ย มั่วจัดๆเลย โคตรแหลก
เออแค่ตาแรกมาก็หัวร้อนแล้วเจอลิงอวด skin ใหม่ใช้โคตรกาก
เออ เออเออเออ เอ้าเอ้าเอ้าสวยครับสวย
ตายสองเจอลิง ลิงก็อยากเล่นอย่างโง่เลยนี่
สวยครับ ไม่สวยแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอเค โอเค
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
โอ้เย่ โอ้เย่
You have defeated an enemy.
โอ้ไม่ได้อะไรเลย อ่ะไปไปฟาร์มต่อ
รอคีบเข้านะ จบได้นะ โอ้โอ้เดินเข้าป้อม
จบเลย เดี๋ยวเราจะ ตีมังกรให้นายเองเพื่อนๆนายทำได้
สวย เอ้าเอ้าขอเก็บหนึ่งคิวก่อนจบ สวย <laughs> จบ สวยพี่สวย
เย
สว้ยพี่สวยครับ บอกเลย ตานี้โคตรคุณภาพ
ใช่ ทำไมป่ามันไม่คุณภาพเลยวะ
โคตร <laughs> แซด
เดี๋ยวขึ้นแพลตินัมหนึ่งอะ เริ่ม challenge
Yeah yeah เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
อ่า
Yeah สร้างความเสียหาย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไมน้อยจังวะ <laughs> ทำไมน้อยจังวะ ห่อคอร์ดคิว ห่อ คุณภาพ
โหจังเลยครับ
Yeah <laughs> Yeah
เจอไปแล้วเจอไปแล้ว
Yeah yeah <laughs> ทำไมป่าแต้มถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เล่นไม่ขึ้นเลยครับเอ้ยเน็ตเน็ตกำลังโอ้ขึ้นลงขึ้นลง
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ